เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบดบัดนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลง rank รีวิว skin ใหม่ของอาต้านะครับชื่อว่า Rain Walker อาต้านั่นเองนะครับผมเป็น skin แจกฟรีนะครับก็เพื่อนๆเข้าไปรับได้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมก็อยากลองเล่นเหมือนกันเพราะว่าอาต้าเนี่ยก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมจะเล่นเป็นเซตก่อไฟไกอาแล้วก็เป็น Shield of Loss นะครับพลังแฝงเป็น Nature Range นะครับผมก็คือเอามา combo กับก่อไฟนั่นเองนะเวลาที่เรากดท่าหนึ่งได้นะครับมันจะเผาโหดมากนะครับ FC ครับผมนี่ก็เดี๋ยววันนี้มาดูแล้วกันว่า อาต้ามันจะแก้ทางม้าได้หรือเปล่าถามว่ามันแก้ได้ไหมก็แก้ได้อยู่นะเวลาที่แบบว่าม้ามันเปิด ulti เนี่ยเราก็เปิด ulti ขังมันอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็ผมต้องปกป้องยอนนะเกมนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่า ผมจะขังไม่ให้ม้าล้วงยอนได้หรือเปล่า skin effect อะไรก็ ดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนนะหรือว่าเปลี่ยนคอมเมนต์บอกได้นะครับผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะ original เป็นไง เกี่ยวไปไม่โดน ท่า2ดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนนะครับ <laughs> มาเดี๋ยวรอเล่นกับเพื่อนๆนะครับคืออาต้าเนี่ยมันจะเล่นได้ดีมากๆก็ต่อเมื่อเลเวล4นะครับผม ช่วงเลเวล1ถึง3เนี่ยมันยังแบบ ก็คือกระโดดทำ damage ท่าหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเลเวล4เนี่ยเราก็จะมีลูกเล่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอเลเตอร์ใจเย็นใจเย็น <laughs> เองยังไม่สีเพื่อนเอ้า อยู่กัน2ตัวอย่างนี้ดึงดึงโดนคู่ครับผม <laughs> ดีนะผมยังไม่มี ulti นะครับถ้ามี ulti นี่คิวเลนน่าจะตายนะ ผมว่าเมื่อกี้เขาเลือด low อยู่นะผมเปิดนี่ได้นะครับ คือถ้าสมมติว่า mage ฝั่งตรงข้ามไม่ออกตัดเลือดเนี่ยอาต้ามันจะชอบมากนะครับผมมันจะยืนได้ทั้งชาตินะครับถ้าสมมติว่า mage เขาไม่ออกตัดเลือดนะ คิวเลนเอ้าโดนจับเฉยคิวเลน ulti มาพอดีครับผมเรียบร้อยหนึ่งศพเอาทาจิโดนขังต่อ <laughs> ดีนะมีสไลด์ออกนะครับ เดี๋ยวเรารอขังให้พวก carry เฮ้ยยอนโดนม้าเปิด ulti <laughs> นี่เมื่อกี้นี่ผม ulti แบบว่ากะไม่ให้ม้าล้วงยอนนะแต่ม้ามันไม่เข้าต่อนะครับ ตีดูดเลือดสู้ไปไม่ไหวแล้วแบบเพื่อนผมว่าอเลสเตอร์มาตรงแม่น้ำครับ นึกว่าจะเกี่ยวโดนเดี๋ยวเอาอีกทีนึง <laughs> อเลสเตอร์ไม่มีใครซ้อนนายเพื่อน ได้แค่นี้ได้แค่นี้ เราจะตายแล้วนะครับผม ใจเย็นใจเย็น ผมรอเล่นกับยอนเยอะๆนะครับผมเพราะว่าถ้ายอนเกิดยังไงเราก็ชนะนะครับ <laughs> อันตีพร้อมแล้วเพื่อน เทียวมาเทียวมาขังเอ้ยมาเฉยขังม้า <laughs> ม้าไปล้วงยอนไม่ได้เอ้า มาล้วงได้เฉยโอ้โหเอาดิ เทียวจะตาย โอเคยอนได้เทียวมา โอ้โหเมื่อกี้นี่ผมอุตส่าห์ขังสวนแล้วนะ แล้วม้ามันมุดซอกเข้าไปได้ไงวะนั่นอ่ะ เกี่ยวมาหนึ่งที ไม่ไหวครับป่าเราซิลมันยังอยู่บนเลยนะครับผม ต้องถอยก่อนนะครับแต่เมื่อกี้นี่ผมคิดว่าผมอันติดีแล้วนะ มันก็ยังมุดซอกไปล้วงยอนได้ว่ะไอ้ม้าตัวนี้ มันเอาเรื่องอย่างเพื่อนๆ <laughs> แต่เมื่อกี้ดูเหมือนว่าผมก็จะขังยอนเหมือนกันนะผมไม่มั่นใจว่าผมขังยอนหรือเปล่านะครับเพราะว่ายอนมันก็เดินดูเหมือนว่าจะเดินหนีไม่ได้นะ เล่นล่างดีกว่านะครับซิลแล้วลงล่าง มีอันติแล้วด้วย เกี่ยวย่นระยะ เอ้าขัง3ครับผมก็มาดิครับโอ้โหซื้อ flicker ไป2ตัวว่ะ โอ้โหเมื่อกี้นี่เป็นเทคนิคนะครับผมสมมติว่าเวลาเราคิดว่าแบบมีคนอยู่ในหญ้าเราสามารถกดท่า2ดึงล่นระยะได้นะครับให้แบบเราเข้าไป ulti ได้ประมาณนี้นะ เปิดตาครับผม คิวเลนมาเมื่อกี้ใช่ไหม หายไปไหนแล้ว เอ้าโดนแย่งมังกรเราตามไปฆ่ามันได้ป่ะครับ ข้อหาแย่งมังกรเพื่อนเอาอีกตัวไหม เดี๋ยวเพื่อนไม่ตามเพื่อนไม่ตาม เพื่อนไม่ตามผมก็ไม่เข้านะครับ คิวเลน เราเกี่ยวหนีก่อนครับผมมี ulti ด้วยนะตอนนี้คิวเลนมา ขังไม่ให้หนีเอามามันหนีเข้าป้อมเฉยเลยว่ะเมื่อกี้ผมน่าจะขังอีทางนะครับ เกี่ยวม้าไปหนึ่งทีม้าโดนจับตีตายไปหนึ่งศพ <laughs> ผมสู้ต่อทาจีมาผมแหกแน่นอนเลยครับ <laughs> โอ้โห แต่เมื่อกี้ก็คุ้มแล้วนะครับผม ซิลมาแล้วนะ อยู่กัน3ตัวอย่างนี้ก็ขังไป2ครับผม ไอ้เมื่อกี้เทวนามัน flicker ไปแล้วนะครับ เล่นต่อได้เพื่อน เล่นต่อเลยเพื่อนซิลไม่ต้องกลัว เรียบร้อย เล่นต่ออีก stun ให้เรียบร้อยครับผม triple kill จากซิลไปเลย คือเมื่อกี้เนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็เสีย flicker ไปแล้วนะครับผมพอทีนี้เนี่ยรอบนี้เขาก็ไม่มี flicker หนีแล้วนะครับ เทลก็จะโดนขังเต็มๆนะแต่ถ้าเมื่อกี้นี่ขังคิกซี่ได้ด้วยนี่จะสวยกว่านี้นะครับ <laughs> เล่นป้อมล่างไปเลย คิวเลนอยู่ย่า ข้างๆนะครับ เดี๋ยวตอนขึ้นป้อมเนี่ยผมจะ ulti ดักไม่ให้เข้ามากันป้อมนะครับผม คีบเข้าแล้วนี่ไงไม่ให้มากันป้อมไปดิ <laughs> เฮ้ยแล้วซิลเข้าทำไมวะนั่นนะเพื่อน <laughs> คือเมื่อกี้เนี่ยผมแค่ ulti กะแบบบังทางไม่ให้เขาแบบมาล้วงยอนนะเล่นต่อได้มา หนีไปหนึ่งที ม้ามันเล่นต่อมาเพื่อน ยอนแตกแล้วเพื่อน <laughs> ดูดเลือดจากคิวเลนผมว่าผมตายว่ะ เอ้า คิวเลนเกาอย่างเบา เมื่อกี้นี่เรารอดได้ยังไงวะเนี่ย เอาจริงคิวเลนเมื่อกี้เกาเบาเกินนะครับผมคิดว่าผมแบบโดนคิวเลนเกาหลังตายแน่ๆนะครับผม
No pain, no gain.
มาไม่เป็นไร รอยอนครับรอยอน เดี๋ยวเวลาผมขึ้นบ้านเนี่ยผมก็จะทำแบบเดิมนะครับก็คืออันติบังไม่ให้เขามากันเขาเรียกว่ามากันบ้านได้แบบโดยที่มาล้วงยอนได้อะไรประมาณนี้นะ
I always do what I say.
ม้าอยู่กลาง คิกซี่เทลอยู่กลาง เดี๋ยวผมขังเทลดีกว่า ผมขังเทลไปอยู่ตรงนู้นครับผมต้องเองต้อง flick อะเอาจริงๆเองไม่มี flick ใช่ไหมนั่นอะซิลไปล้วงมัน นั่นแหละ เฮ้ย มันนึกว่าจะไม่ได้นะครับเมื่อกี้ เอาจริงๆอาต้านี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ เขาเรียกว่าเอามาแก้ทางม้าเอามาแก้ทางพวก carry ขาตายได้นะครับ ดูเหมือนว่ายอนเรามันจะเล่นต่อนะ
Do not surrender.
คิวเลนอยู่บนนะครับอย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้ว คิวเลนบนทาจิล่างนะครับ เดี๋ยวผมขังได้นะคิกซี่เลือดครึ่งหลอดเนี่ยระวังนะไม่มี flicker นี่ตายนะครับ มาสูตรเดิมครับเพื่อนๆเอา ulti ขวางทาง
A little happiness goes along.
ได้ไหม อย่ามาโอ้โหแต่อันนี้ดูเหมือนว่าไอ้เลนกลางเนี่ยมันจะกว้างนะ <laughs> เขาเรียกว่าที่หน้าป้อมมันกว้างนะครับผมขังไม่หมดเหมือนป้อมด้านข้าง จะมาล้วงอะไร เรียบร้อยครับผม <laughs> ผมเห็นนะว่านายจะมาล้วงนะครับคิวเลน ช่วยยอนก่อนนะครับ ผมว่าเกมนี้อาจจะไม่ต้องกลับบ้านเลยก็ได้นะเพราะว่า ฝั่งตรงข้ามเขาตัว damage แบบ ฆ่าเราล้มยากอะ
And you're gonna
ยอนลูดไปลูก ให้ยอนตีดูดเลือด
What a huge catch!
ทาจิมันจะเอาอ่ะเพื่อนๆมันจะมาหรือเปล่าฮะ ผมรอปกป้องยอนอยู่นะครับ ดูเหมือนว่าทาจิเขาจะไม่เล่นแล้วนะ ยอนมาตีมังกรยอน ไม่มาตีมังกรยอนไปตีคีปอยู่เนี่ย ตีมังกรก่อนแล้วให้ตีคีปก็ได้นะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคีปมันจะดันเร็วนะครับ ทาจินี่อะไรเนี่ยฮะ มาป้วนเปี้ยนแถวมังกรนานแล้วนะ มาเดี๋ยวผม เช็คหญ้าให้เลยนะครับ เดินเช็คหญ้า คิกซี่คิวเลนอยู่กลางคิกซี่บนม้ากลาง เอาม้าก่อนเลยมาผมฟิกขังครับผมจะไปไหนครับ โอ้ไม่มีใครตามแบบเพื่อนๆนี่เกือบครึ่งหลอดนะ ผมทำ EQ เลนไปเกือบครึ่งหลอดเลยนะ ถือว่าแรงอยู่นะไอสายเผาเนี่ย เล่นได้ไหมซิลเข้าแล้ว ผมก็เข้าดีครับผม ulti ผมไม่มีทีครับอีก10วิอ้าวผมได้มา1 kill คิวเลมันจะล้วงยอนเรียบร้อยครับผม เกมนี้จบอย่างง่ายเลยครับ <laughs> คือเอาจริงอาต้านี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ถ้าสมมติว่าใครเล่นช่ำๆเนี่ยมันก็จะแบบ เขาเรียกว่าซื้อ flicker จากฝั่งตรงข้ามได้ดีนะครับเพราะว่ามัน skill มันต้อง flicker หนีอะไรประมาณนี้นะถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามไม่มี flicker เนี่ยเขาก็จะแบบ ต้องสู้หรือไม่ก็แบบต้องตายแน่นอนนะครับผม ก็เกมนี้เราก็ขังไป หลายรอบอยู่นะ นี่เราเกือบได้ MVP ครับผม ฆ่าไป4ตัว assist 10รับ damage ไป 37% นะครับก็ถือว่ารับไปเยอะอยู่นะ ก็อาต้าถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นสนุกเล่นง่ายนะครับผมลองมาเล่นดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ